การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา โดยเริ่มเกมเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น เจ้าบ้านมาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่เออร์ลิงฮาแลนด์จ่ายบอลบริเวณกลางสนามให้เควินเดอบรอยน์กระชากฝ่าแนวรับอาร์เซนอลไปถึงหน้าเขตโทษ แล้วสับไกยิงด้วยขวาเข้าประตูไป ส่งให้เรือใบสีฟ้าออกนำ1-0 หลังจากนั้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 45+2 แมนซิตี้มาได้ประตูที่ 2 จากลูกฟรีคิกของเควินเดอบรอยน์เปิดเข้าเขตโทษให้จอห์นสโตนขึ้นโหม่งบอลตุงตะข่าย เจ้าถิ่นหนีห่างเป็น 2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ต่อมาในครึ่งหลังนาทีที่ 54 แมนซิตี้มาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ไหลบอลเข้าเขตโทษให้เควินเดอบรอยน์จับแล้วแปด้วยขวาลอดขาล็อบโฮลดิ้งและผ่านมืออารอนแรมสเดลเข้าประตูไป เรือใบสีฟ้านำห่าง 3-0 อย่างไรก็ตามช่วงท้ายเกมนาทีที่ 86 ปืนใหญ่มาได้ประตูตีไข่แตกเลอันโดร ทรอสซาร์เลี้ยงผ่านแนวรับเจ้าบ้านไปเข้าทางล็อบโฮลดิ้งยิงด้วยขวาเข้าไปทำให้ทีมเยือนไล่มาเป็น 1-3 ทว่าช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+5 เจ้าบ้านก็มาได้ลูกที่ 4 จากจังหวะที่ฟิลโฟเดนแต่บอลไปแฉลบโดนล็อบโฮลดิ้งมาเข้าทางเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปอย่างเด็ดขาดทำให้สุดท้ายจบเกมเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอาร์เซนอลไป 4-1 หลังจบเกมเป๊ปกัวเดียโอลากุนซือแมนซิตี้เปิดเผยว่าวันนี้เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเรามีเกมรุกที่อันตรายฮาแลนด์กับเดอะบอยประสานงานกันได้ดีมากๆแต่เรายังมีอีก 5 เกมที่ต้องลงเล่นในลีกและอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ขณะที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลกล่าวว่าเราแพ้ในเกมนี้แต่พวกเราต้องกลับมายืนหยัดอย่างเข้มแข็งเรายังพร้อมที่จะสู้ต่อไปและจะไม่ยอมแพ้